พระเจ้าตากยึดฮาเตียน พุทไธมาศ แบ่งเขมรกับอ๋องตระกูลเหงียน สมัยกรุงธนบุรีปี 2314 เกิดสงครามยึดฮาเตียน เมืองท่าสำคัญปลายคาบสมุทรอินโดจีน ส่วนหนึ่งในยุทธศาสตร์การแผ่ขยายอำนาจของสมเด็จพระเจ้าตากสินท่ามกลางสภาวการณ์ความขัดแย้งระหว่างกรุงธนบุรีกับกรุงเว้ของอ๋องตระกูลเหงียน ผู้ปกครองเวียดนามตอนใต้ในขณะนั้นโดยมีฮาเตียนกับเขมรเป็นสนามประลองยุทธ ทำไมต้องยึดฮาเตียน เมืองนี้สำคัญอย่างไร สมเด็จพระเจ้าตากสินถึงเสด็จไปพิชิต ทั้งที่เพิ่งสถาปนากรุงธนบุรีได้เพียงไม่กี่ปี ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นหลังกองทัพอังวะตีกรุงศรีอยุธยาแตกเมื่อปี 2310 สถานการณ์บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเต็มไปด้วยความโกลาหล กระทั่งพระยาตากระดมพลกองทัพลูกผสมไทยจีนจากหัวเมืองภาคตะวันออกเข้ากอบกู้บ้านเมืองในภาคกลางสถาปนาศูนย์กลางอำนาจแห่งใหม่คือกรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงดำเนินยุทธศาสตร์ใหม่ เพื่อสร้างอำนาจให้กรุงธนบุรีสามารถรับศึกอังวะ โดยไม่ต้องอาศัยราชธานีเป็นปราการด่านสุดท้าย นั่นคือการขยายอำนาจออกไปให้ไกล เพื่อสร้างหัวเมืองหน้าด่านรับศึกภายนอก นโยบายดังกล่าวส่งผลให้สยามเร่งส่งกองทัพออกไปพิชิตดินแดนต่างๆ ที่เคยอยู่ใต้อำนาจของกรุงศรีอยุธยากลับคืนมาดังเดิม เพิ่มเติมคือออกไปไกลถึงดินแดนปากแม่น้ำโขง ปัจจุบันอยู่ในพื้นที่ประเทศเวียดนาม ซึ่งอยุธยาในยุครุ่งเรืองก็มิได้ให้ความสำคัญหรือแผ่อำนาจไปถึงมาก่อน นโยบายของสมเด็จพระเจ้าตากสินปะทะกับแนวทางที่ตระกูลเหงียนวางเอาไว้เต็มๆ เพราะญวนก็ตั้งใจจะแผ่อิทธิพลในเขมรและบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงเช่นกัน กำเนิดเมืองท่าฮาเตียน ฮาเตียนอยู่บริเวณริมสุดทางตะวันตกเฉียงใต้ของแผนที่เวียดนามในปัจจุบัน ตะวันตกติดอ่าวไทยตะวันออกติดดินแดนบริเวณปากแม่น้ำโขงของเวียดนาม เมืองแห่งนี้เติบโตจนกลายเป็นเมืองท่าสำคัญภายใต้ตระกูลหมัก ชาวจีนกวางตุ้งโดยผู้นำชื่อหมักกือวอเขาคือผู้ก่อร่างสร้างฮาเตียนเมื่อต้นพุทธศตวรรษที่ 23 ภายใต้พระบรมราชานุญาตของพระเจ้ากรุงกัมพูชา ตรงกับช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เดิมฮาเตียนมีชื่อว่าเฟืองแอถง เป็นเมืองท่าที่มีเครือข่ายทางบกเชื่อมต่อกับเมืองบาสัก ลึกเข้าไปในแผ่นดินเขมรเฟืองแอถง คือหน้าด่านทางทะเล ปากทาง สู่กรุงอุด้ง มีชัยราชธานีของกัมพูชาช่วงที่เฟืองแอถงเติบโตขึ้นนั้น ชาวเวียดนามเริ่มเคลื่อนย้ายลงมาตั้งถิ่นฐานบริเวณปากแม่น้ำโขงและบริเวณใกล้เคียงมากขึ้น ตามนโยบายแผ่อำนาจลงใต้ของอ๋องตระกูลเหงียน ส่วนสยามคือเจ้าอธิราชผู้มีบทบาทในการชี้นำผู้สืบราชบัลลังก์กัมพูชา หมักกือวอตระหนักดีว่าเมืองของเขาจะอยู่รอดได้ต้องถ่วงดุลอำนาจกับสามอาณาจักรทั้งกัมพูชาเวียดนามและสยามแต่ปัญหาคือเมื่อตระกูลเหงียนเริ่มแทรกแซงการเมืองภายในกัมพูชา สงครามสืบราชบัลลังก์ที่ดึงเอาสยามเข้ามาพัวพันกับการจัดสรรอำนาจของดินแดนเขมรอยู่บ่อยครั้ง แม้ความวุ่นวายดังกล่าวจะมีส่วนช่วยให้ฮาเตียนเติบโตอย่างอิสระ แต่เมืองแห่งนี้ต้องพลอยถูกโจมตีบ่อยครั้ง เพราะเป็นทางผ่านของกองทัพสยามไปยังอุด้งมีชัย ท้ายที่สุดหมักกือวอหันไปสวามิภักดิ์ต่อยวน อ๋องตระกูลเหงวียนตอบรับอย่างกระตือรือร้น และมอบตำแหน่งขุนนางให้เขารวมถึงเปลี่ยนชื่อบ้านนามเมืองเสียใหม่ จากเฟืองแอถงเป็นฮาเตียนหมายถึง เทพแห่งลำน้ำ ฮาเตียนยังคงส่งบรรณาการไปยังราชสำนักอุด้งมีชัยอยู่เนืองๆแต่บารมีของยวนดูจะแผ่อิทธิพลเหนือเมืองท่าแห่งนี้ชัดเจนกว่าฝ่ายเขมร ซึ่งแสดงออกเช่นกันว่าไม่ชอบใจนัก ยิ่งในยุคของหมักเทียนตืออทายาทของหมักกือวอฮาเตียนเติบโตอย่างแข็งกล้ายิ่งขึ้นไปอีก เพราะสามารถรักษาเมืองจากการโจมตีของกองทัพเขมรที่พยายามยืนยันอำนาจเหนือฮาเตียนในปี 2282 ฮาเตียนยังเคยเป็นที่พึ่งของนักองค์สงวน กษัตริย์กัมพูชาผู้เสด็จลี้ภัยมาที่นี่เพราะสงครามกับอ๋องตระกูลเหงวียนในปี 2296 หมักเทียนตือออาสาเจรจากับยวนให้ และได้ข้อสรุปว่ายวนยอมให้นักองค์สงวนกลับไปครองกัมพูชาได้ แต่ต้องมอบหัวเมืองบางส่วนบริเวณปากแม่น้ำโขงแก่พวกเขา นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขมรค่อยๆ สูญเสียอิทธิพลเหนือดินแดนปากแม่น้ำโขงแก่ตระกูลเหงวียน ทศวรรษถัดมาสยามยังสูญสิ้นอำนาจเหนือกัมพูชาช่วงสั้นๆ เพราะเหตุการณ์เสียกรุงครั้งที่สองด้วย ความเป็นปฏิปักษ์ของฮาเตียนต่อกรุงธนบุรี ปลายปี 2310 หลังปราบดาภิเษกเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสิน ปรารถนาจะแผ่อำนาจของสยามไปยังดินแดนตะวันออก ตั้งแต่ลาวกัมพูชาถึงปากแม่น้ำโขงของเวียดนามเพื่อสะสมทรัพยากรไพร่พลและสินค้ารองรับศึกกับอังวะ ฮาเตียนเวลานั้นมีเชื้อพระวงศ์จากกรุงศรีอยุธยาสองพระองค์เสด็จลี้ภัยอยู่นั่นคือ เจ้าจุ้ย และเจ้าสีสัง อาคันตุกะระดับพระราชวงศ์เดิมนี้ทำให้ฮาเตียนเข้าไปเกี่ยวพัวพันกับการเมืองภายในราชอาณาจักรสยาม จดหมายของบาทหลวงฝรั่งเศสนามมอแวนระบุว่าเชื้อพระวงศ์อยุธยามาถึงฮาเตียนในเดือนพฤศจิกายน ปี 2310 ช่วงเวลาเดียวกับที่สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงขับไล่กองทัพอังวะที่ประจำการอยู่บริเวณกรุงศรีอยุธยา หมักเทียนตืออประเมินว่าการให้ความช่วยเหลือพระราชวงศ์บ้านพลูหลวงจะทำให้ฮาเตียนได้ประโยชน์มากว่าการสนับสนุนสมเด็จพระเจ้าตากสินผู้มีเชื้อสายจีนแต้จิ๋วเพราะพวกเขาคือจีนกวางตุ้งฝ่ายสมเด็จพระเจ้าตากสินเองมองว่า เชื้อพระวงศ์อยุธยาที่ฮาเตียนคือภัยคุกคามของพระองค์ผู้ปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์สยาม และเป็นต้นราชวงศ์ใหม่ มีหลักฐานว่าเจ้าจุ้ยและเจ้าเสสังขอให้หมักเทียนตืออช่วยกู้ราชบัลลังก์คืนจากสมเด็จพระเจ้าตากสิน ฝ่ายหมักเทียนตื้อตอบรับและรายงานสถานการณ์ไปยังกรุงเว้ ฝ่ายญวนจึงมอบหมายให้ผู้ว่าราชการเมืองซาดิ่ง ต่อมาคือไซ่ง่อนหรือนครโฮจิมินห์ กองบัญชาการทหารญวนที่ใกล้ฮาเตียนที่สุดคอยรับข่าวสาร เพื่อสนับสนุนหมักเทียนตื้อทำศึกกับสยาม ปี 2312 ระหว่างสมเด็จพระเจ้าตากสินทำสงครามกับก๊กเจ้าพิมาย ฮาเตียนอาศัยจังหวะดังกล่าวยกทัพเรือเข้าโจมตีเมืองจันทบุรี บันทึกตระกูลหมักเล่าว่ากองทัพฮาเตียนนำโดยบุตรเขยของหมักเทียนตืออ มีเจ้าจุ้ยติดตามไปด้วยแต่เผชิญการต่อต้านอย่างขันแข็งจากเมืองจันทบุรี โรคภัยไข้เจ็บและซ้ำเติมด้วยการก่อกวนของโจรสลัดในน่านน้ำบริเวณนั้น ทัพฮาเตียนจึงล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในศึกนี้ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวบ่งชี้ว่า ทั้งอ๋องตระกูลเหงียนและหมักเทียนตืออเอาจริงเอาจังในการแทรกแซงการเมืองภายในสยามในระดับหนึ่งทีเดียว ด้วยเหตุนี้ทันทีที่ประสบความสำเร็จในการปราบปรามชุมนุมต่างๆ สมเด็จพระเจ้าตากสินจึงตอบโต้ฮาเตียน ด้วยการโจมตีเมืองท่าแห่งนี้ในปี 2314 จากการศึกษาหลักฐานหลากหลายทั้งของไทยกัมพูชาเวียดนามและจีนสุเจนกันพฤกษ์ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์เวียดนาม วิเคราะห์ว่าการรุกรานฮาเตียนของสยามในยุคธนบุรีมีแรงจูงใจมากมาย นอกจากความเป็นเมืองท่าของชาวจีนกวางตุ้ง แหล่งกบดานของพระราชวงศ์บ้านพลูหลวง และพฤติกรรมการแทรกแซงการเมืองภายในของสยามแล้ว อย่าลืมว่าฮาเตียนคือหน้าด่านสู่แผ่นดินเขมรจากทางทะเล ซึ่งพระเจ้าแผ่นดินกัมพูชาเวลานั้นยังไม่ยอมรับอำนาจของกรุงธนบุรี มองว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินไร้สิทธิ์อันชอบธรรมในฐานะพระเจ้าแผ่นดินสยาม เพราะไม่ใช่และไม่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์บ้านพลูหลวง อนึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงต้องการสถาปนา นักองค์ราม บางหลักฐานเรียกนักองค์นนนักองค์โนน ผู้ลี้ภัยอยู่ในกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่ก่อนเสียกรุง และติดตามพระองค์ตีฝ่ากองทัพอังวะออกจากกรุงศรีอยุธยา ให้กลับไปครองราชสมบัติในเขมร หรือย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นฮาเตียนยังให้ความช่วยเหลือ พระยาจันทบุรี ผู้เคยต่อต้านอำนาจสมเด็จพระเจ้าตากสิน เหล่านี้ล้วนเป็น สัญญาณ บ่งชี้ว่าฮาเตียนยืนอยู่ตรงข้ามฝ่ายสมเด็จพระเจ้าตากสินอย่างโจ่งแจ้ง ยิ่งไปกว่านั้นหมักเทียนตืออยังเคยพยายามดำเนินการ ขัดขาทางการทูต ขณะสมเด็จพระเจ้าตากสินพยายามติดต่อกับราชวงศ์ชิงของจีน เพื่อขอทำการค้าและ จิ้มก้อง กับราชสำนักจีนดังที่เคยปฏิบัติมาในสมัยอยุธยา โดยมีรายงานจากฮาเตียนแจ้งไปยังกรุงปักกิ่งว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมิใช่ทายาทราชวงศ์บ้านพลูหลวง เป็นแต่เพียงข้าแผ่นดินที่ตั้งตนเป็นใหญ่ ทำให้กรุงธนบุรีพลาดโอกาสในการทำรายได้จากจีน แม้ท่าทีของราชสำนักชิงต่อสมเด็จพระเจ้าตากสินจะแข็งกร้าวในช่วงแรก แต่โอนอ่อนลงเมื่อพระองค์พยายามอย่างต่อเนื่องในการแสดงออกถึงความอ่อนน้อม โดยเฉพาะการส่งเชลยศึกอังวะให้แก่จีน ระหว่างที่จีนกับอังวะกำลังขับเคี่ยวทำสงครามกันอยู่ ฮาเตียนจึงล้มเหลวในการขัดขวางสมเด็จพระเจ้าตากสินจากความเป็นพระเจ้าแผ่นดินสยามพระองค์ใหม่ไปโดยปริยาย พระเจ้าตากพิชิตฮาเตียน ศึกฮาเตียนเมื่อปี 2314 ปรากฏข้อมูลตรงกันทั้งในหลักฐานไทย กัมพูชาและเวียดนาม ในบันทึกตระกูลหมักเล่าว่าสงครามนี้เกิดขึ้นในเดือนตุลาคม หลังสมเด็จพระเจ้าตากสินปราบก๊กเจ้าพระฝางแห่งสวางคบุรีสำเร็จ กองทัพสยามยกมาด้วยเรือรบ 200 ลำ เรือกำปั่น 100 ลำ เป็นกองกำลังผสมของทหารไทยจีน และชาวตะวันตก 15,000 คน โดยมีทัพบกอีกสายใช้เส้นทางปราจีนบุรีลำเลียงสนับสนุน กองทัพเรือใช้เวลา 5 วันเลาะตามชายฝั่งอ่าวไทยหยุดพักที่เมืองจันทบุรี และใช้เวลาอีก 6 วันถึงน่านน้ำเมืองฮาเตียนในวันที่ 14 พฤศจิกายน สมเด็จพระเจ้าตากสินแจ้งแก่หมักเทียนตืออให้ยอมแพ้ ไม่เช่นนั้นก็รบกันสถานเดียว โดยแจ้งพระประสงค์ว่าต้องการสถาปนานักองค์รามเป็นพระเจ้าแผ่นดินกัมพูชา และขอให้ส่งตัวเจ้าจุ้ยกับเจ้าเสสังพร้อมผู้ติดตามทั้งหมดแก่พระองค์ แต่หมักเทียนตืออรั้งรอไม่ยอมตอบพระราชสาร กระทั่ง 2 วันหลังข้อเสนอถูกยื่นไปกองทัพสยามทั้งทัพบกและทัพเรือจึงเริ่มบุกโจมตีฮาเตียน ด้วยการยึดชัยภูมิสำคัญโดยรอบทันที เวลา 2 ยามวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 2314 ทัพสยามตีหักเอาเมืองฮาเตียนตั้งค่ายล้อมทุกจุดยุทธศาสตร์ทั้งทิศตะวันตกตะวันออกเกาะกลางแม่น้ำและบนฝั่งแม่น้ำซางแอถง ทางทิศใต้ ด้านตรงข้ามแม่น้ำที่ไหลผ่าเมืองฮาเตียน โดยใช้กำลังพล 2,400 คนบุกตีเอาค่ายหน้าเมืองพร้อมกันทั้งทางบกทางเรือได้ในเที่ยงคืนนั้น พร้อมจุดไฟเผาบ้านเรือนเป็นอันมาก เช้าตรู่วันที่ 17 สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงพิชิตฮาเตียนได้ จับได้เจ้าจุ้ยแต่เจ้าเสสังหนีไปอยู่กับพระอุทัยราชา กษัตริย์กัมพูชาที่ประทับอยู่กับอ๋องตระกูลเหงียน หมักเทียนตืออหลบหนีไปได้เช่นกัน ไม่มีความช่วยเหลือจากกองทัพฝ่ายตระกูลเหงียนมายังฮาเตียน เอกสารเวียดนามระบุว่ากองทัพยวนมาไม่ทันเพราะมีความระหองระแหงเกิดขึ้นระหว่างเจ้าเมืองฮาเตียนกับราชสำนักเหงียน โดยเฉพาะแม่ทัพที่ประจำอยู่ที่ซาดิ่ง ความหวังที่ใกล้เคียงที่สุดหากหมักเทียนตืออต้องการแรงสนับสนุนจากภายนอกมาช่วยรับศึกสยามจริงๆ แต่ไม่เกิดขึ้นเมื่อฮาเตียนถูกปล่อยให้รับศึกสยามเพียงลำพัง สมเด็จพระเจ้าตากสินจึงยึดเมืองแห่งนี้ได้โดยง่าย สมเด็จพระเจ้าตากสินแต่งตั้งขุนนางแต้จิ๋วคนสนิทของพระองค์ปกครองฮาเตียน เพื่อควบคุมโดยง่ายด้วยคนที่วางพระทัย และเพื่อกวาดล้างอิทธิพลของชาวจีนกวางตุ้งจากฮาเตียน บันทึกตระกูลหมักกล่าวถึงเหตุการณ์นี้ว่า จิ่งเติน สมเด็จพระเจ้าตากสิน เคลื่อนย้ายคนของเราไปยังเขตทุรกันดาร รับสั่งให้จิดอตรี เจ้าพระยาจักรี และน้องคือโซซี เจ้าพระยาสุรสีห์ ไปรบกัมพูชา บุตรหลานและข้าราชบริพารของหมักเทียนตื่ออ 36 คนตกเป็นเหยื่อและถูกสังหาร อย่างไรก็ดีสมเด็จพระเจ้าตากสินไม่ทรงคิดทำลายฮาเตียน พระองค์มีประกาศมิให้ทหารข่มเหงราษฎร ปล่อยให้พ่อค้าวานิชทั้งหลายทำการค้าขายต่อไปได้ตามปกติ และคาดโทษผู้ฝืนพระบัญชาดังกล่าวอย่างเด็ดขาด วันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 2314 หลังจัดแจงกิจการต่างๆ ภายในฮาเตียน ทัพสยามเคลื่อนพลเข้าพิชิตเมืองบริเวณที่ราบลุ่มสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงต่อ เพื่อไล่ล่าหมักเทียนตืออและพระอุทัยราชา แต่ไม่ประสบความสำเร็จนัก สยามส่งสารถึงราชสำนักเหงียนขอแบ่งกัมพูชาให้พระรามราชา นักองค์ราม ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินสนับสนุน กับอีกส่วนให้พระอุทัยราชาที่ตระกูลเหงียนสนับสนุน ที่ทรงเร่งปิดดีลแดนตะวันออก เพราะข่าวการสะสมกำลังของฝ่ายอังวะในล้านนาทำให้สยามต้องรีบตัดสินใจ เพราะไม่ต้องการทำศึกสองด้าน เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ทำให้กัมพูชาและบริเวณปากแม่น้ำโขงถูกเฉือนแบ่งเป็นหลายส่วน ได้แก่เมืองพระตะบองโพธิสัตว์อยู่ภายใต้อำนาจของสยามโดยตรง บริเวณเมืองกำปอดกำปงโสมมีพระรามราชาปกครองภายในการสนับสนุนของสยาม ทางใต้พนมเปญลงไปมีพระอุทัยราชาปกครองภายใต้อิทธิพลของญวน ฮาเตียนอยู่ในกำกับดูแลของพระยาพิพิธ พระยาราชาเศรษฐี จีน คนสนิทของสมเด็จพระเจ้าตากสิน ส่วนสุดท้ายคือซีกตะวันออกของกัมพูชา อยู่ภายใต้การดูแลของอ๋องตระกูลเหงียนโดยตรง